สวัสดีครับ วันนี้เราจะขอนำเสนอเครื่องรางนำโชค ที่จะช่วยในเรื่องของการค้าขาย เป็นเครื่องรางที่เรียกทรัพย์ และนำโชคมาให้กับผู้ที่บูชา และวันนี้เราจะขอนำเสนอถุงมงคลนำโชคครับ ถุงมงคลนำโชค เป็นถุงผ้าที่บรรจุของขลังนำโชค ของขลังโบราณมากมาย อาทิเช่น แร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ ของมงคล ผงว่าน และไม้มงคลเรียกทรัพย์นอกจากนั้นยังมีเหรียญเงิน เหรียญทอง ซึ่งมีคุณในด้านการช่วยพลิกจากสิ่งร้ายให้กลายเป็นดี ช่วยเสริมความอุดมสมบูรณ์แก่บ้านเรือน นอกจากนั้นครับยังประกอบไปด้วยอิ่นอ้อย ซึ่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีพลังให้โชคลาภและการเสี่ยงโชค น้ำตาพระศิวะ เป็นเครื่องรางคล้ายกับเม็ดพุทราช่วยรักษาสุขภาพให้ดีและให้แข็งแรง อีกทั้งยังเสริมด้านงานความรักให้ราบรื่นและสำเร็จ หินถูกหวย อันนี้ก็ตามชื่อเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค ชอบเล่นการพนัน และยังกระตุ้นให้เกิดโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว ไหลน้ำพี้ ไหลจันทรา ไหลงอก เป็นวัตถุมงคลที่ช่วยในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย จากภูตผีปีศาจและสิ่งลี้ลับชั่วร้าย สะเก็ดดาวเป็นเครื่องรางทางอินเดียที่เชื่อว่าจะบอกถึงอนาคต หรือทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารให้ ข้าวตอกพระร่วงเป็นหินมงคล ใครมีไว้บูชาจะเจริญก้าวหน้าและค้าขายดีขึ้น เพชรหน้าทั่งและแร่ดูดทรัพย์ ซึ่งสิ่งของมงคลเหล่านี้นะครับ จะคอยอุดหนุนหนุนทรัพย์ให้กับผู้ที่บูชา ทำให้ค้าขายดี มีลูกค้าเข้าร้านอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนั้นยังสามารถหนุนจากดวงร้ายให้กลายเป็นดีได้ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ คุ้มครองปกป้องจากภัยที่มองเห็นและมองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ คุณไสยมนต์ดำ และธาตุกายสิทธิ์เหล่านี้เองครับ ยังโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม ช่วยในด้านการค้าขาย การเจรจาการพูด และการติดต่อสื่อสารกับผู้คนและผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีครับ ในด้านการปลุกเสกนั้น ถุงมงคลนำโชค ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยครูบาเดชกิตติยาโน แห่งสำนักป่าช้าบ้านใหม่รัตนโกสินทร์ ตำบลนาสัก อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง และได้เกจิชื่อดังของทางภาคเหนืออย่างครูบาล้านนา เป็นผู้นำในการประกอบพิธีการครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาถุงมงคลนำโชคของร้านเรา ท่านนั้นสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจได้จากลิงก์ใต้คลิป หรือติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะรับชมสินค้าอื่นๆของร้านเราโดยการสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเราได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ แล้วก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ